อนยิ่งกว่าสองใบขึ้นไปครับคุณผู้ชมครับน่าจะสามใบด้วยซ้ำนะฮะ นี่แหละครับคือเรื่องราวที่วันนี้ตำรวจต้องสืบสาวราวเรื่องต่อว่าสรุปแล้ว ใคร เป็นคนชักนำชักจูงให้เกิดเหตุแบบนี้นะครับซึ่งตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีคนกลางนะครับที่เชื่อมโยงระหว่างนางพรและก็นายกิจผู้ก่อเหตุ จนนำมาสู่การไปติดตามตัวผู้เสียชีวิตก่อนที่จะวางแผนกันเอารถตามประกบแล้วก็ปาดหน้าอุ้มตัวเข้ารถขึ้นไปแต่ว่าตอนยิงนี่เข้าใจว่าน่าจะยิงหลังจากที่เอาลูกน้องไปส่งที่ซ่อมอู่ก่อนที่โรงซ่อมอู่เนาะที่เขาเรียกว่าอู่ซ่อมรถ
อู่ซ่อมรถ
เออ ขอบคุณน้องอาร์มจากช่องสามมากนะครับทีมข่าวโหนกระแสสุดยอดมากมายนะครับ นี่แหละครับผู้ชมครับทั้งห้าคนวันนี้ถูกตั้งข้อหาปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยมีอาวุธปืนครับซึ่งปืนที่ใช้ท่านผู้การหมอพลตำรวจตรี
ครับวันนี้ให้
ธีรชัยชำนาญหมอท่านผู้การสืบภาคสองครับบอกว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างจะคล้ายๆกับ
มาชม นักข่าวผมครับภาค ทีมข่าวออนไลน์ช่องแปด มันบ่ครับ
ไทยประดิษฐ์ขนาดเก้ามิลลิเมตรครับขอบคุณอาร์มโหนกระแสอีกครั้งนะครับที่ช่วยรื้อฟื้นความจำ
มาตามคดีอุ้มฆ่าหนุ่ม สภ. บางปะกงครับสภ.บางปะกงมาตามคดี
เพราะฉะนั้นปืนนี่ยังหาไม่เจอครับไม่รู้ว่า
อุ้มฆ่าหนุ่มโรงงาน
คนร้ายเอาไปโยนทิ้งไหน
ก็เป็นเรื่องของ
ตอนไป ดูในคลองส่งน้ำก็ยังไม่เจอโทรศัพท์
เอ่อเรื่องชู้ความรัก
ของ ผู้เสียชีวิตรวมถึง